บาน 30-60 วันนะครับสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือการแตกใบอ่อนงั้นโจทย์มันก็จะอยู่ตรงที่ว่า เราจะดูแลจัดการอย่างไรไม่ให้ทุเรียนมันแตกใบอ่อน อยู่แค่ตรงนี้ พี่จะทำยังไงก็ได้นะอย่าให้ทุเรียนแตกใบอ่อนขึ้นมา ทำได้ไหม ทำได้ไหม ยากเหมือนกันเนาะ <laughs> ยากเหมือนกัน ถ้าเราจะไม่ให้ทุเรียนมันรัดใบอ่อนในจังหวะ ที่30วันหรือ45วันเนี่ย เราต้องทำให้ทุเรียนมันรัดใบอ่อนพร้อมกับการออกดอก ถ้าจะโกงไม่ให้ทุเรียนมันรัดอ่อนช่วง 35-60 วันนะฮะ พี่ต้องดึงใบอ่อนให้ออกมาพร้อมดอก ครับ การดึงใบอ่อนออกมาพร้อมดอกเนี่ยถือว่าจะทำให้ผลผลิตดีที่สุด ทำไม การแตกใบอ่อนพร้อมดอกถึงดีที่สุด ทำไม เอาละ เจ๊สาวซุบซิบซุบซิบถามเจ๊สาวก็ได้ ทำไมดีครับ ตีว่าไง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ก่อนเนาะ ทุเรียนนะครับ ถ้านะผมบอกถ้า มันแตกใบอ่อน และมันจะแตกใหม่เนี่ยมันใช้เวลากี่วัน กี่วันนะครับ45วัน ใครว่า45วันยกมือ45วัน พอมันเริ่มตั้งเชิดนะ45วันนะเอายกมือเลย ยกมือเลยยกมือเลย ใครว่ามากกว่า45วันมีไหม อ้าว ว่าทุเรียนนะครับ พอมันเริ่ม เป็นหางปลา นะครับก็คือเริ่มพลิแล้วเริ่มจะรัดจนถึงมันแก่และมันจะรัดใหม่เนี่ยมันใช้เวลากี่วัน เอาฟังใหม่นะฮะ เรียกว่าจากยอดตกพอมันเชิดจะแตกเนี่ย เรียกว่ามันเริ่มกลัดหางปลา กลัดเป็นหางปลา จนกระทั่งว่ามันแก่ แล้วมันจะเชิด กลัดเป็นหางปลาอีกรอบหนึ่งคือจะแตกใหม่อีกรอบหนึ่งมันใช้เวลากี่วัน ทุเรียนนะครับ เราจะทำผลผลิตทุเรียนได้ดีเนี่ย อันดับแรกเลยที่เป็นหัวใจเลยของการทำทุเรียนเนี่ย ก็คือวงจรใบ คำว่าวงจรอายุใบก็หมายถึงว่าตั้งแต่มันเริ่มเชิด ทั่วไปเรียกว่ากลัดหางปลาเนี่ยแต่มันอย่างนี้มันกลัดแตกเหมือนหางปลาทูอะนะครับจากยอดห้อยๆเนาะพี่เนาะ จากยอดห้อยๆเหมือนของคนแก่ มันเชิดแบบหนุ่มสาว แล้วมันก็จะไปมีการแตกใบอ่อน เพสลาด ที่เราชอบเรียกกันใบเพแล้ว หลังจากใบเพ มันก็จะทรงสีเขียวเข้มขึ้นเรื่อยๆ พอถึงระยะหนึ่งนะครับมันก็จะห้อยอีกแล้ว ทิ้งไว้นะครับสักพักหนึ่งมันก็จะเชิดกัดหางปลาเพื่อแตกใบใหม่อีกรอบหนึ่ง อายุมัน กี่วันพี่ติ๋ม
มือใหม่อ่ะไม่จำอ่ะ
ไม่จำ
มือใหม่ไม่จำอ่ะ
มือใหม่ไม่ต้องจำโอ้โหชีวิต
จำไม่ได้อ่ะ ก็ไม่เคย
ตกลงตรงนี้มือใหม่หมดเลยใช่ไหม <laughs> มือใหม่ไม่ต้องจำ
ยายยังไม่จำเลยจัดชิมไหนชิม
<laughs>
แต่สียาเนี่ยมันจำกันที่ชัดชิมไหนชิมเนี่ยสีพองนะ
อ๋อ อย่าว่าแต่ใบเลยให้ยากูก็ไม่จำ
จำไม่ได้ จัดชีพอะไร
<laughs> จัดบอกกูฉีดเมื่อไหร่กูฉีดเมื่อนั้นอ๋อ ได้ โอเค <laughs> มีไหมมีไหมมีไหม นะครับวันนี้เราสนุกขำๆกันเนาะ ผมพยายามที่จะบอกพื้นฐาน ทุเรียนไม่มีอะไรครับถ้าเราเข้าใจ ชีวิตจริงๆของทุเรียน ผมเรียกว่าการเป็นทุเรียน นะครับ วงจรอายุใบมันเท่าไหร่ โอกาสจะร่วงอยู่ตรงไหนเราก็ขยับการแตกเนี่ยอย่าให้มันแตกตรงจังหวะที่ร่วง ให้มันแตกก่อนหรือหลังจบ เฮียบอกทำได้เหรอ
วันหลังมันไม่ได้อ่ะ
<laughs> ครับ แต่สั่งได้นะครับ ในระยะนี้ครับเรียกว่ามันเริ่มจะแตก จนกระทั่งมาถึงระยะอย่างนี้อีกเนี่ยมันใช้เวลากี่วัน
2 เดือนไปมั้ง
ครับ อย่างน้อยๆคือ60วัน แต่ถ้าเป็นเพสลาใน45วัน นะเมื่อกี้ใครตอบ45วันนั่นหมายถึงว่านับแค่เพ ครับ ถ้านับแค่เพคือ45วัน มันจะมีเวลา15วัน ที่จะทำงานสังเคราะห์แสงสร้างอาหารเลี้ยงลูกอย่างเต็มที่ แล้วจะแตกใหม่ งั้นใบเนี่ยมันขี้โกง กิน45วันสร้าง15วันขี้โกงไหม <laughs> แบ่งใบแม่งโคตรโกง
อาหารเราละ45 วัน
กินอาหารเรา45วัน
เราเสียยา45 วันแล้ว
ครับเสร็จแล้วทำงานให้เรา15วัน
ไอ้วะ
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวบอก นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าเราทำพร้อมกับรัดอ่อน นะครับเรื่องกับการออกดอก ดอกเอานะครับดอกนะครับตั้งแต่เห็นเป็นไข่ปลา นะครับไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนูมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่หัวกำไลดอกหอมดอกแตกดอกบานอ่ะ กี่วัน
โอ้กี่วันแล้ว ก็โยมเลย
ฮะ
อย่างนี้ต้องถามหน้าวากันนะว่ากัน
พอนวาจำได้เจ๊สาวกี่วัน จำไม่ได้
พอแล้วนาวาแล้วเปิดที่
แต่ไอ้นั่นน่ะจำได้
มะเขือพวงเนี่ยนะต้องเรียกไข่ปลาตาปูมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงใหญ่นะครับหัวกำไลดอกหอมดอกแตกดอกบานเนี่ย มันจะอยู่วงจรที่60 วัน 60 วัน ทั้งวงจรเดียวกันเลย แต่ว่าใบเนี่ยมันใช้เวลา45วัน ที่เป็นเพแล้วมันก็สร้างอาหารเพราะฉะนั้นใบมันจะ แก่ก่อนดอกบาน มันหาอาหารให้เองก่อนดอกบานนั้นการเป็นหางแย้ก็จะติดดีไม่ร่วง นะ เห็นไหมฮะ งั้นที่บอกว่าดีเพราะมันดีอย่างนี้ ทีนี้ถ้ามันไม่ออกอะทำไงอะ
แล้วก็ฝนมันตกมา
ถ้าใบมันไม่ออกมาพร้อมดอกแล้วทำยังไง
ฝนตกมากันเนอะไม่ไหวอีก
ใช่ไหมครับเราก็ต้องมาคิดอีกเอ๊ะแล้วถ้ามันไม่ออกเนี่ยมันจะออกตอนไหน ถ้าใบทุเรียนไม่รัดอ่อนพร้อมดอกนะครับมันจะออกตอนไหน ก็ตอนที่พี่กำลังกลัวกันตอนนี้แหละ <laughs> นะครับและมันจะรัดอ่อนตอนหลังดอกบาน 35-40 วัน ลูกขนาดเนี้ย ที่ร้อง หล่นตุ๊บตับตุ๊บตับนอนไม่หลับเครียดไมเกรนขึ้นนะฮะพาราขายดีขายดีเลยอ่ะ ลูกขนาดเนี้ย ถ้ามันไม่รัดใบอ่อนพร้อมดอกมันจะมารัดตอนลูกอย่างเงี้ย ถามว่าทำไมมันถึงมารัดลูกขนาดนี้ มีไหม ถามว่าทำไมมันถึงต้องมารัดลูกขนาด ไข่ไก่ย่อมย่อมครับ ถ้าไม่รัดอ่อนพร้อมดอกและทำไมต้องมารัดตอนนี้ โอเคครับวันนี้เราพอกันแค่นี้ก่อนเนาะรู้สึกเครียดแล้ว ไม่ เครียดไหม ทำไมต้องรัดตอนนี้ ไม่ผมเห็นเงียบหมดผมนึกว่าเครียดกันแล้วจะเลิกแล้ว ฮะไม่เลิกเหรออ๋อไม่เลิก ไอ้นี่คือกุญแจดอกที่หนึ่งนะครับที่ผมจะให้เอาไว้ ทำไมทุเรียนถ้ารัดไม่รัดใบอ่อนตอนที่เป็นดอก มันจะมาทะลึ่งรัดตอนที่เป็นลูกขนาดเนี้ย ลูกไข่ไก่ไปหาลูกกระป๋องนมเนี่ย มันจะมีการรัดใบอ่อนอยู่อีกครั้งหนึ่ง พี่ดูเนาะ ช่วงที่มันเป็นดอกส่วนมากเราไว้ดอกกันเยอะไหม เยอะ นั้นดอกมันกินอาหารหมด คือช่วงดอกเราไว้ดอกเยอะใช่ไหมฮะดอกมันก็กินอาหารหมด ไม่มีอาหารเหลือไปที่ใบ อาหารที่เราใส่ไปในบางคนช่วงดอกไม่เคยให้อาหารด้วย งั้นมันก็ดึงอาหารสะสมที่ใบหรือกิ่งเนี่ยดึงออกมาใช้ ใบมันก็เลยไม่มีอาหารที่จะออก แต่พอดอกบานตุ้มอะไรเกิดขึ้นครับ
มันจะยอด
หางแย้เกิดขึ้นใหม่ๆมันยังไม่มีกำลังที่จะกินอาหาร อาหารที่มีอยู่มันก็เหลือมันก็เริ่มส่งไปที่ใบ นะครับมันก็ไปกระตุ้นใบไง แค่นี้เอง นั้นพอมันไปกระตุ้นที่ใบ อาหารไปที่ใบใบก็จะเริ่มแตก เริ่มปิปะปิปะแล้วก็มา ใกล้ๆจะเพตรงลูกไข่ไก่พอดีแจ็คพอตแตกเลยแดงหึงไปทั้งสวน <laughs> มันก็จะส่งพรวดขึ้นมานะฮะ แล้วก็มาโชว์ตอนลูกไข่ไก่เนี่ยที่เรียกว่าแดงหึงไปทั้งสวนเลย นี่คือวงจรของใบกับวงจรของการเกิดหางแย้ ทีนี้ ยุคก่อนนะครับวิธีการคุมเนี่ย ก็จะบอกว่าให้น้ำน้อยๆเพราะน้ำเยอะแล้วมันจะรับใบอ่อนเยอะใช่ไหมฮะ ใช่ไหม ถูกเนาะโอเคงั้นที่ผมบันทึกมาไม่ผิด ประสบการณ์ผมที่อยู่ในสวนนะผมบันทึก หลังดอกบานต้องให้น้ำน้อยๆผมก็จำเรื่องนี้หลังดอกบานต้องให้น้ำน้อยๆจนกระทั่งว่า มานั่งพิจารณามันไม่ใช่อ่ะ ดอกบานน้ำน้อยนะถ้ายิ่งแตกใบอ่อนนะไม่ต้องเอาเลย มันไม่เหลือเลยเพราะมันแตกรุนแรงมาก บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นหางแย้เนี่ยก็คือไม่ต้องให้น้ำ ใช่ไหม ดอกบานใหม่ๆไม่ต้องให้น้ำใช่ไหม ผมก็ลองดูไม่ให้นี่ร่วงทุกเม็ดเลยฮะ นั้นการให้น้ำไม่ให้น้ำเนี่ยในช่วงหางแย้เนี่ย สำหรับผมเองผมมองว่าต้องให้ ถ้าไม่ให้นะครับ รากทุเรียนซึ่งมันลอยหรือมันอยู่ผิวดินเนี่ย มันจะแห้งและเครียด รากมันเครียดเพราะมันไม่มีความชื้น พอเครียดมันก็ปล่อยลูกเลย แค่นี้เองอะฮะ พอรากมันเครียดมันก็ปล่อยลูกไง
ต้องได้กินอะไรเลย
งั้นการจัดการนะครับในทุเรียน ดอกบานไปแล้ว 35-50 วันเรื่องแรกเลยนะครับ การให้น้ำที่ เอา เร็วไปนิดหนึ่งเรื่องแรกก็คือเรื่องของการแตกใบอ่อนก่อน ทุเรียนช่วงนี้พี่ต้องดูการแตกใบอ่อนของพี่ก่อนว่า มันมีใบอ่อนพร้อมกับดอกหรือเปล่า ถ้ามันมีใบอ่อนพร้อมกับดอกแล้วเนี่ยค่อนข้างปลอดภัย แต่ถ้าไม่มีใบอ่อนพร้อมกับดอกให้ระวังเถิดครับว่ามันต้องแตกชัวร์ เพราะถ้าไม่แตกมันตายไงพี่มันไม่แตกใบอ่อนมา4 เดือนเนี่ยมันตายไหมตาย มันต้องแตกชัวร์ นั่นมันต้องแตก ข้อแรกเลยมันแตกใบอ่อนหรือเปล่า ถ้ามันยังไม่แตกใบอ่อน เทคนิคง่ายๆเลยนะครับ อย่าแต่งลูกขาดเด็ดขาด เอาลูกคุมเอาไว้ เทคนิคอยู่ตรงนี้ถ้ามันไม่แตกใบอ่อนพี่อย่าแต่งลูกขาดนะ เพราะมันจะแตกใบอ่อนอย่างรุนแรงและลูกจะร่วงไม่เหลือ ทีนี้หลายคนบอกว่า แต่งลูกขาดมันโตเร็ว แต่งมีดเดียวสองมีดเนี่ยลูกมันโตเร็ว แต่ถ้าทยอยแต่งทยอยแต่งเนี่ยลูกมันไม่โต จริงไหม แต่งขาดเลยเนี่ยลูกมันโตเร็วจริงไหม จริง <laughs> แต่งขาดแต่ลูกโตเร็วจริงไหมจริง จริงครับ เพราะอะไรครับ ก็อาหารมันไม่ต้องโดนแบ่งไง นะอย่างบอกว่าไว้100 ลูกกับไว้50 ลูก50 ลูกมันก็ต้องโตมากกว่า500 ลูกเนาะ ธรรมดา นั้นแต่งขาดโตเร็วกว่าจริงไหมจริง
พันกระดุมอ่ะ
ครับ แต่หมอนไม่ใช่กระดุมนะครับ
กระดุมมันแต่งขาดเร็ว
ถ้าหมอนกระดุมนี่ต้องแต่งขาด นะครับ
เพราะมิดมาอยู่
งั้นไม่ควรแต่งขาดนะ ถ้าทุเรียนยังไม่เคยรัดใบอ่อนในช่วงดอกมาเนี่ยอย่าแต่งขาดนะครับ